ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอเนาะก็วันนี้ผมจะมาสอนรับอ่า โค้ดอ่ามีชื่อว่าเสื้อมันมีชื่อว่าโค้ดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ก็วิธีการรับนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้หยิบอ่าตรงเบาะนั่งสำหรับการเล่นโยคะนะฮะให้เรานั้นมาตรงนี้ก่อนเนาะ มาหยิบตรงพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะหยิบอันเดียวก็ได้เนาะ ผมขอแนะนำให้หยิบ ผมขอแนะนำให้หยิบอ่าทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่ามันจะอยู่ในอวตารของเราด้วยนะฮะ โอเค พอเราได้อ่าตรงนี้มาแล้วเนาะให้เรานั้นมานั่งสมาธินะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีอันนี้เราไม่สามารถนั่งสมาธิได้เนาะ กด begin meditation เนาะแล้วก็จะกดเลือกท่าอะไรก็ได้เนาะหรือว่าจะเอากี่นาทีก็ได้ ผมขอแนะนำหนึ่งนาทีนะฮะเพราะว่ามันจะง่ายแล้วมันจะสั้น เออมันก็ง่ายหมดนั่นแหละ แต่ว่าเวลาเนี่ยมันจะสั้นกว่า โอเค พอเรากดเลือกเราจะเลือกท่าไหนแล้วให้เรากด begin ไปนะฮะ แล้วมันก็จะอ่า มันก็จะให้เรานั่งสมาธิหนึ่งนาทีเนาะ เดี๋ยวผมจะ skip ตอนที่ว่าผมนั่งสมาธิครบหนึ่งนาทีแล้วเนาะ พอเรานั่งสมาธิครบแล้วนะครับ เราก็จะได้ชุดอันนี้มาเนาะ อ๋อ มีชื่อว่า g o a t Jacket นะฮะ ก็วิธีการรับก็มีแค่นี้เนาะ อย่าลืมซื้อเสื้อ อ่า ทั้งสามตัวแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย